สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์การสอนในสถาบันกวดวิชามามากกว่า 10 ปีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในข้อที่ 5 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ 0.0009 คูณด้วย 5 ย้ำอีกครั้งครับ หลักการยังจำได้อยู่ไหมการคูณทศนิยมครับ เก็บตำแหน่งทศนิยมไว้คูณเลขตามใจแล้วใส่จุดอย่างเดิมวงเล็บ นับจากขวาไปซ้ายนะครับ ดังนั้นครับ 0.0009 คูณด้วย 5 คำตอบคือเท่าไหร่ครับ ง่ายมากๆเลยคำตอบคือ นับก่อนครับ ทศนิยมมีทั้งหมดกี่ตำแหน่งครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 นับเลขหลังจุดนะ เพราะฉะนั้นครับมีทั้งหมด 4 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งเราเขียนเลยครับว่าเก็บ 4 เขียนว่าเก็บ 4 นะครับ เมื่อเราเขียนเก็บ 4 ปุ๊บ โอ้โห หลายคนบอกว่าง่ายมากๆเลยครับ นั่นหมายความว่าคูณเลขตามใจแล้วก็คือคูณเลขอะไรครับ 0 0 0 0 9 คูณด้วย 5 ถูกไหมครับ เดี๋ยวป้าตีมือขาดเลย ย้ำอีกครั้งครับจำได้ใช่ไหม0ด้านหน้าไม่มีค่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครับเราไม่ต้องเขียน0ด้านหน้าเลข9ย้ำนะครับ ย้ำนะ0ออกไป โอ้โห พอ0ออกไปปุ๊บหลายคนบอกว่าโอ้ชีวิตดีมากเลย ใครทำมันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไปฝึกทำไม่ได้ครับ แค่นั้นครับ ผิดก็ช่างมันครับ เพราะครูเคยย้ำในคลิปอื่นๆแล้วว่า ผิดคือประสบการณ์นะครับ9คูณ5คำตอบคือ 45 ใส่ 45 รอเลยนะครับ เมื่อเราใส่ 45 เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ถามพวกเราก่อนว่า 45 เป็นคำตอบไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับ 45 ไม่ใช่คำตอบ เพราะครูบอกแล้วว่าการคูณทศนิยมนะครับ เก็บตำแหน่งทศนิยมไว้คูณเลขตามใจแล้วใส่จุดอย่างเดิม เราต้องใส่จุดคืนไปด้วย เมื่อกี้เราเก็บไว้ 4 ตำแหน่งถูกต้องไหมครับ เมื่อเราเก็บไว้ 4 ตำแหน่งเราต้องใส่คืนโดยนับจากขวาไปซ้าย ตั้งใจฟังดีๆนะครับ วิธีการคืออะไร มันจะไม่เหมือนข้ออื่นนะ นับ 1 นับ 2 หลายคนบอกว่าครูบอลมันยังขาดอีก 2 คือ 3 กับ 4 จริงไหม เพราะฉะนั้นครับให้เราเติม0เพิ่ม ไม่ใช่นับแบบนี้นะ 1 2 3 4 แล้วเติมจุดไม่ใช่นะครับ ไม่ได้นับสับไปสับมานะครับ ไม่ได้ตลกนะ เราไม่ได้มาตลกกันวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ 45 เวลาเราใส่คืนก็คือใส่4ตำแหน่ง เวลานับครับ 1 2 ยังไม่ครบเราใส่ 0 ด้านหน้าเลข 4 ครับ นับเป็น 3 ยังไม่ครบครับ เราใส่ตัวหนึ่ง 0 ด้านหน้าต่อไปเป็นเลข ตำแหน่งที่อะไรครับ 4นับใหม่ 1 2 3 4 ย้ำอีกครั้งครับ นับ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นครับ เมื่อเรารับจนครบแล้ว เราใส่0เพิ่มกี่ตัวครับอันนี้เราใส่เพิ่ม 2 ตัว เมื่อเราครบแล้ว 4 ตำแหน่งให้เราใส่จุด เติม0นะครับ เด็กหลายคนที่ชอบทำผิดผิดตรงไหน ผิดตรงนี้ครับ พอเรานับครบปุ๊บเราใส่จุดเลย ไม่ใช่นะครับ เวลาเรานับปุ๊บเราค่อยใส่จุดเติม0เราไม่เคยนับ0ตัวนี้เป็น 1 ตำแหน่งนะครับ เพราะครูย้ำไปแล้วจำได้ไหมว่าในเรื่องของทศนิยม เราจะนับตำแหน่งทศนิยม เฉพาะตัวเลขที่อยู่หลังจุดเท่านั้นครับ ดังนั้นครับ 4 ตำแหน่งเวลานับ 1 2 0 ใส่เพิ่ม 3 4 ปุ๊บ ครบแล้วเราค่อยใส่จุดเติม0ชัดเจนนะครับ เมื่อชัดเจนแล้วเรามาดูข้อต่อไปกันในข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 โจทย์ง่ายๆครับเป็นแบบนี้ 0.8 คูณ 0.6 ย้ำนะครับ 0.8 คูณ 0.6 ข้อนี้บอกได้เลยว่าไม่ยากเลยนะครับ แต่มาความยากมันอยู่ตรงไหนคือเฮ้ยตั้งแต่1ถึง5ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าทศนิยมจะอยู่แค่ตัวเลขตัวเดียว ไม่อยู่ตัวหน้าก็อยู่ตัวหลังถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ในข้อที่ 5 เป็นต้นไป ทศนิยมไปอยู่ 2 ตัวแล้ว อยู่ที่ตัวหน้าด้วยตัวหลังด้วย แล้วเราจะนับยังไง ฟังดีๆนะครับ เก็บตำแหน่งทศนิยมไว้ เราจะนับจำนวนตำแหน่งทศนิยมรวมทั้งข้อนะครับ ทั้งข้อ อย่างอันเนี้ย บอกครูก่อน อันเนี้ยมีกี่ตำแหน่งคำตอบคือ 1ตำแหน่ง ชัดเจนนะครับ ในขณะเดียวกัน 0.6 ก็มีเพียงแค่ 1 ตำแหน่งเหมือนกัน คำถามถามง่ายๆเลยครับ ถามว่าทั้งข้อนะครับ มีทศนิยมทั้งหมดกี่ตำแหน่ง คำตอบคือมี 2 ก็คือเอา1บวก1เป็น 2 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นฟังดีๆนะครับ เราก็เก็บ 2 ก็เป็นเขียนไว้เลยครับว่าเก็บ 2 เก็บ 2 หมายความว่าไง หมายความว่าเราเก็บตำแหน่งทศนิยมทั้งข้อไว้ 2 ตำแหน่งครับ เมื่อเราเก็บไว้ 2 ตำแหน่งปุ๊บ คนเก่งช่วยกัน คูณเลขตามใจ คูณเลขตามใจคืออะไรก็คือ 08 คูณ 06 แต่เดี๋ยวก่อน ใครเขียน 08 คูณ 06 เราไม่ได้กดโทรออกรหัสดาวน์โหลด ไม่ใช่นะครับ 0 ด้านหน้าไม่มีค่าอยู่แล้ว ยังจำที่ครูสอนได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 08 06 มันไม่มี มันมีแต่เลขอะไรครับ8คูณ6ถูกต้องไหม ดังนั้นครับ เมื่อมีแต่8คูณ6ปุ๊บ 8 6 คำตอบก็คือ 48 ครับ คำถามถามว่า 48 เป็นคำตอบหรือยัง คำตอบคือไม่ใช่ เพราะ 48 ที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้จำได้ใช่ไหมครับ 48 มันยังไม่ได้ใส่ทศนิยมคืนเลย ถูกไหมเมื่อกี้เราเก็บไว้ในใจเท่าไหร่ครับ เก็บไว้ในใจ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นครับ เมื่อเราเก็บไว้ในใจ 2 ตำแหน่ง เตรียมตัวนับนะ นับพร้อมกันนะครับ ใส่คืนครับ นับจากขวาไปซ้าย 1 2 ครบหรือยัง ครบแล้ว ครบแล้วเราใส่ จุด เติม 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าไง คำตอบคือตอบ 0.48 ครับ เข้าใจไหม ไม่ยากนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เวลาเรานับตำแหน่งทศนิยม เวลาเราเก็บตำแหน่งทศนิยม เราจะเก็บทั้งข้อนะครับ เราจะเก็บทั้งข้อนะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างข้อนี้ 0.8 คูณ 0.6 มันมี 1 ตำแหน่ง มี 1 ตำแหน่ง รวมกันเป็น 2 ตำแหน่ง เมื่อเรารวมเป็น 2 ตำแหน่งปุ๊บ เราค่อยใส่คืน 2 ตำแหน่งหลังจากที่คูณกันเสร็จเรียบร้อย และ เวลาเราใส่คืนต้องนับจากขวาไปซ้ายนะครับ เอาละครับ ถ้าพอเข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 6 กัน เอ้ย ดูไปแล้ว ข้อที่ 7 กันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อที่ 7 กัน ลองดูซิถ้าเป็นข้อที่ 7 ลองหยุดคลิปหรือว่า pause คลิปไปก่อนนะครับแล้วลองดูซิว่าเราทำข้อนี้ได้ไหมอ่ะดูนะครับบางคนบอกหยุดก่อนเลยได้ไหมยังไม่ได้เขียนโจทย์เลยจะหยุดเพื่อ 2.3 คูณด้วย 3.5 นะครับ 2.3 คูณด้วย 3.5 โอเค 2.3 คูณด้วย 3.5 คนเก่งบอกครูบอลก่อนนะครับ 2.3 คูณ 3.5 เนี้ยทศนิยมทั้งหมดกี่ตำแหน่งหลายคนมีคำตอบในใจใช่ไหมดูซิว่าจะตรงกับใจที่เราคิดหรือเปล่านะครับ 2.3 คือมี 1 ตำแหน่งถูกไหมเพราะหลังจุดมีเลข 3 ตัวเดียวในขณะเดียวกันตัวหลังมีแค่ 1 ตำแหน่งเช่นเดียวกันเพราะหลังจุดมีเลข 5 ตัวเดียวดังนั้นครับข้อนี้ทศนิยมมีทั้งหมดกี่ตำแหน่งคำตอบคือทั้งหมดเราจะเก็บไว้ 2 ตำแหน่งครับโดยคำว่าเก็บ 2 ตำแหน่งหมายความว่าเราจะเอาตัวเลขคูณกันคือ 23 คูณ 35 นะครับ23 คูณ 35 โอเคไหมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะรู้สึกว่าเลขมันเล็กไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวครูเขียนเก็บ 2 ไว้ข้างบนนิดนึงนะโอเค เก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บ 2 นะ ยังอยู่ตรงนี้นะครับเก็บ 2 โอเค เพราะฉะนั้นคือเลขอะไรคูณกันคำตอบคือเลข 23 คูณ 35 นะครับ โอเคพอได้เป็นแบบนี้มาปุ๊บช่วยกันครับคูณเลขตามใจลุยเลยนะคูณเลขตามใจนะครับ5คูณ3เป็น15ใส่5ทด1 5คูณ2เป็น10ทด1เป็น11นะครับพอได้ตรงนี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับในเรื่องของหลักการคูณมีเด็กบางคนเคยมาถามนะครับครูบอลแล้วไม่สอนเรื่องการคูณตัวเลขเหรอไม่สอนนะครับการคูณตัวเลขครูเชื่อว่าทุกคนพอทำได้อยู่แล้วไม่ได้ยากนะครับแต่การหารสอนไว้ในคลิปก่อนๆถ้าไม่เข้าใจเรื่องของการหารสั้นหารยาวไปดูในคลิปหลังๆก่อนๆนั้นได้เลยนะครับ ไปไหนต่อแล้วล่ะ <laughs> คูณต่อนะเพราะฉะนั้นครับคูณเลข2หลักตรงนี้ต้องใส่อะไรครับจำได้ใช่ไหมใส่0ทบทวนจำได้อยู่ใช่ไหมครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บ3คูณ3เป็น9 3คูณ2เป็น6อย่าเผลอไปทด1นะครับเพราะว่าทด1เป็นของการคูณเลข5เมื่อครั้งที่แล้วนะครับพอได้ตรงนี้มาปุ๊บเราขีดเส้นใต้ปิดซะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นครับจำได้ใช่ไหมครับหลักการคูณเลข2หลักเราก็จะเอาตรงนี้มาบวกกันแต่บางคนเขาจะไม่เขียนเครื่องหมายบวกนะครับเพราะรู้กันอยู่แล้วบวกกันได้อะไรครับ5บวก0เป็น5 1บวก9เป็น10ใส่0ทด1นะครับ6บวก1เป็น7ทด1เป็น8เพราะฉะนั้นได้805นะครับถามว่า805เป็นคำตอบหรือยัง805เป็นคำตอบหรือยังครับ805เป็นคำตอบไหมคำตอบคือไม่ใช่805ไม่ใช่คำตอบครับเพราะเราเก็บทศนิยมไว้อยู่คือ2ตำแหน่งเก็บตำแหน่งทศนิยมไว้คูณเลขตามใจแล้วใส่จุดอย่างเดิมวงเล็บนับจากขวาไปซ้ายนับเลยนะครับจากขวาไปซ้ายแล้วนับจากนี้ครับเลข5เป็นเลขแรกคือนับจากขวานะนับ1นับ2ครบแล้ว เมื่อครบแล้วจำได้ใช่ไหมครับเมื่อเรานับครบเราจะใส่จุดด้านหน้าตัวสุดท้ายที่เรานับครบนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบง่ายๆเลยตอบว่า 8.05 ครับ เป็นไงบ้าง พอเข้าใจหรือยังครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการคูณทศนิยมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไม่ยากเลย เอาละถ้าทุกคนยังได้อยู่ ยังไหวอยู่นะ ดูข้อ 8 ต่อกันครับ อันนี้ครูลบนะ ข้อนี้ตอบ 8.05 นะครับ ดูข้อ 8 กัน ข้อ 8 นะครับ ดูซิว่าข้อ 8 ยังทำได้อยู่ไหม เชื่อว่าหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ข้อแรกๆ น่าจะพอทำได้นะ มาดูข้อ 8 สิ 2.5 คูณด้วยอะไรครับ 0.25 โอ้ มาแล้ว เลขที่ทุกคนโปรดปรานนะครับ 2.5 คูณด้วย 0.25 ครูจะทำข้อนี้ไวเลยนะ ที่ทำข้อนี้ไวเพราะอะไรรู้ไหมมีเด็กบางคนชอบท่อง 25 คูณ 25 ได้ 625 ถูกไหมฮะ แต่เด็กเสียงจะไม่ปัญญาอ่อนแบบนี้นะครับ 25 คูณ 25 ได้ 625 โอเค ทุกคนรู้คำตอบนี้ 25 คูณ 25 ได้ 625 เพราะฉะนั้นครับ แต่มันเป็นทศนิยมไม่เป็นไร ตั้งใจดูนะครับ เก็บตำแหน่งทศนิยมไว้ ข้อนี้เก็บกี่ตำแหน่งคำตอบคือ อันนี้มี 1 อันนี้มี 2 เพราะฉะนั้นเก็บเท่าไหร่ครับ เก็บ 3 โอเคไหม เพราะฉะนั้นเก็บ 3 นะครับ ดังนั้นครับ 25 ก็เขียน 25 ไง ไม่ต้องใส่จุดนะครับ คูณด้วยอะไร 025 นั่นแน่นั่นแน่หลายคนบอกว่าครูบอลครับ เดี๋ยวตีมือขาดอีกแล้วนะครับ ตีมือขาดเพราะอะไรครับ เพราะศูนย์ด้านหน้าไม่มีค่าอยู่แล้วจริงไหม เพราะศูนย์ด้านหน้าไม่มีค่าอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ มันก็คือเลขอะไรกัน 25คูณ25 เมื่อกี้ครูท่องให้ฟังแล้วใช่ไหม25คูณ25 ได้ 625 ถูกไหมถ้าใครท่องสูตรคูณเก่งนะทำไปเลยนะครับ ไม่ตั้งคูณแล้วนะ เพราะฉะนั้นครับ 25คูณ25 ได้ 625 เราใส่ 625 รอเลย เมื่อใส่ 625 รอปุ๊บ คนเก่งตั้งใจดูนะครับ ความหมายของข้อนี้คืออะไรเราตอบ 625 ไหมไม่ใช่ เราต้องใส่คืนครับ แล้วใส่จุดอย่างเดิม ใส่นับจากขวาไปซ้าย เราต้องใส่คืนกี่ตำแหน่งครับ 3 ตำแหน่งนับ 1 2 3 นับอีกครั้งครับ 1 2 3 ครบแล้ว ที่เลข 6 ครบแล้วเราก็ใส่จุด เติม 0 เช็คว่าจริงไหมครบ 3 ตำแหน่งจริงหรือเปล่าครับ 1 2 3 นับเฉพาะหลังจุดนะ ไม่นับ0ด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือ 0.625 เป็นไงครับ ไวไหมล่ะ ไวเพราะว่าอะไร 25คูณ25 ได้ 625 ทุกคนจำได้อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ก็แค่ใส่จุดคืนเข้าไปแค่นั้นเอง ถ้ายังไหวอยู่แล้วก็ครูขอสอนต่ออีกสักข้อเนี่ย อีกสักข้อหนึ่งนะครับ เอาสัญญาว่าข้อนี้ไม่ยากคิดในใจได้อ่ะถ้าพร้อมแล้วดูข้อที่ 9 กันครับนะข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 คืออะไรเอามาช่วยกันนะครับ ข้อที่ 9 0 จุดบอกเลยครับว่าข้อนี้ไม่ยากครับ 001 คูณด้วย 7 คนบอกโอ้โห บทจะไม่ยากก็ง่ายสุดๆครับ 0.001 คูณด้วย 7.03 ย้ำอีกครั้งครับ 0.001 คูณด้วย 7.03 บอกครูครับง่ายๆก่อนเลย 0.001 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับคำตอบคือ 3 ตำแหน่ง 7.03 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับคำตอบคือ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราเก็บเท่าไหร่ครับ เราเก็บ 5 ถูกไหมเราเก็บ 5 นะ เมื่อเราเก็บ 5 ปุ๊บครูตั้งคูณนะครับ มันก็คือเลข 0001 แต่ถ้าใครเขียน 0001 อย่านะครับ อย่าเขียนเด็ดขาดอายเขา เพราะศูนย์ด้านหน้าไม่มีค่าอยู่แล้ว มันก็คือเลขอะไรครับ 1 คูณด้วยอะไรครับ 703 ถูกไหม เมื่อเราได้คำตอบคือ1คูณ703 หรือ 703คูณ1คำตอบก็คืออะไรครับ อะไรก็ตามคูณ1มันก็ได้ตัวนั้นจริงป่ะครับ เพราะฉะนั้นมันได้ 703 เลย เมื่อได้ 703 ปุ๊บ เราต้องใส่คืน ใส่จุดอย่างเดิม ใส่จากขวาไปซ้ายด้วย ใส่คืนกี่ตำแหน่งครับ ทั้งหมดด้วยกัน 5 ตำแหน่ง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นครับ เราต้องใส่ 5 ตำแหน่ง พร้อมนับจากขวาไปซ้ายนับครับ ฟึบเปลี่ยนปากกาหน่อย1 2 3 ครบหรือยัง ยังขาดอีก2เพราะมันต้องครบ 5 ใช่ไหม เราก็ใส่เพิ่มใส่0เพิ่มครับ ด้านหน้าเป็นตำแหน่งที่ 4 และสุดท้ายก็เป็นตำแหน่งที่ 5 โอเคไหม ดังนั้นครับ ย้ำนับก่อน 1 2 3 4 5 ครบหรือยัง นับอีกที 1 2 3 4 5 เฮ้ย มันครบแล้ว มันครบแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นครับ เราก็ใส่จุด เติม0ครับ ดังนั้นครับคำตอบข้อนี้คืออะไรคำตอบคือ 0.00703 บอกแล้วว่าง่ายใช่ไหมล่ะนะครับ ความยากมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ คือเราต้องใส่จุดอย่างเดิมให้มันถูกต้อง โดยการนับจากขวาไปซ้าย แล้วอย่าสับสนกับไอ้ศูนย์ตัวนี้นะ เราไม่ได้นับนะครับ เวลาเรานับตำแหน่งทศนิยม เราจะนับตัวเลขหลังจุดเสมอ สรุปอีกครั้งนะครับในคลิปนี้ หลักการคูณทศนิยมครับ เก็บตำแหน่งทศนิยมไว้ คูณเลขตามใจแล้วใส่จุดอย่างเดิม วงเล็บนับจากขวาไปซ้าย ทุกคนทำได้นะครับ ทุกคนทำได้แล้วนะครับ เอาละครับ คลิปนี้จะไม่ต้องลาไปก่อน อย่าลืมครับ ติดต่อใน 2 ช่องทาง 1 ในทาง Facebook นะครับ คือ Ball tutormath นะครับ อันที่ 2 สามารถติดต่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยได้ฟรีใน kruball.sense@gmail.com จุดประสงค์ของการทำคลิปย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดนะครับ มีแค่อย่างเดียวคือจะทำเก็บไว้สอนลูกชายในอนาคตนะครับ และพวกเราก็ได้รับรู้และก็เข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นไปด้วยนะครับ มีคนถามว่าลูกครูตอนนี้กี่ขวบแล้ว ประมาณขวบหนึ่งนะครับ เอาละครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมสโลแกน คณิตพิชิตได้ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย